hAP ax สาม สเปคเทพ Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปด MikroTik รุ่น hAP ax สาม Wi-Fi ax หนึ่งพันแปด ใหม่ล่าสุดจาก MikroTik ตัวอุปกรณ์มีประมวลผลด้วย ซี พี ยู เป็นแบบ Quad Core หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ เสา Wi-Fi ทั้งสองเสา มีขนาด ห้าจุดห้า ดี บี ไอ มีความเร็วสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในย่านความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Wi-Fi หก hAP ax สาม สามารถติดผนังหรือตั้งโต๊ะได้ ดีไซน์สวยงามเรียบหรู ทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับองค์กร เพิ่มความสามารถในเครือข่าย รองรับอนาคต hAP ax สาม มาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ พอร์ต แลน หนึ่ง กิกะบิต ถึง สี่ พอร์ต รองรับ PoE in PoE out และมีพอร์ต แลน สองจุดห้า กิกะบิต ออกแบบมาเพื่อสร้าง firewall ที่ซับซ้อนจินตนาการไม่มีข้อกำหนด ตัวอย่างการใช้งานในณปัจจุบัน เช่น สตรีม ไลฟ์สด บ้านพัก สำนักงาน คาเฟ่ อพาร์ตเมนต์ ที่อยู่อาศัย เป็นต้น บริการหลังการขาย แถมระบบ hotspot สามารถออกคูปอง ออกบัตรผ่านระบบคลาวด์ เมนูภาษาไทย ฟรี ไม่ต้องทำ bridge mode ให้ยุ่งยาก สามารถใช้งานร่วมกับเราเตอร์ของผู้ให้บริการได้ทันทีทุกค่าย สามารถตั้งค่าแสดงผลผ่านสมาร์ทโฟน คอม และแท็บเล็ตได้ จัดการได้หลายอุปกรณ์ ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบ มีฟังก์ชัน สุ่มบัตร Username Password กำหนด Username Password กำหนดความเร็วแต่ละ User หรือกำหนดเป็นกลุ่มได้ Bypass อุปกรณ์ ที วี ไอ โอ ที ที่ไม่ต้องการใช้ระบบออกคูปอง เลือกปริ้นคูปองได้ บริษัท Kap Network เปิดให้ใช้งานระบบคลาวด์ฟรีตลอดอายุการใช้งานที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้
ข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการต้องเป็นไปตามบริษัทกำหนด หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงและบริการ โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบล่วงหน้า